ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ เอฟ ซี มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับกับแอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวทั้งช่อง ดูดีๆมีเฮ Channel ก็ขอฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับผม ก็เหมือนทุกคลิปที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็จะมี สูตรเลขดับแต้มรวมสามตัวบน มาฝากถึงสามสูตรนะครับสามสูตรด้วยกันนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดู หลักการวิธีคิดคำนวณต่างๆนะครับของสูตรนั้นๆนะครับผม เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เยอะๆสูตรก็คือสูตรไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ สิบหก เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกๆสูตรทุกๆข้อมูลที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆ ก็ไม่มีใครทราบได้ว่าสูตรไหนจะเดินต่อสูตรไหนจะหลุด หวยจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆสูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ ก็คือเลขดับแต้มรวมสามตัวบนเดินดีพอตัวนะครับเดินดีเดินดีพอตัว ก็สถิตินะครับก็ สี่สิบแปดงวดดับผ่านสี่สิบหก หลุดสองงวดนะครับหลุดสองงวด ประจำงวดวันที่สิบหกเดือนสามนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูตรนี้ให้ไว้อยู่ที่ ศูนย์นะครับดับแต้มศูนย์นะครับผม เราก็มาดูแม่สูตรกันเลยนะครับที่มาที่ไปของศูนย์ตัวนี้มาได้ยังไงแบบไหนนะครับ เรามาเรียนรู้สูตรนี้กันเลยนะครับผม ก็ขอฝากไปคน ขอฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้เผื่อผมมีคลิปใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผม สำหรับคนเข้ามาดูใหม่ๆก็มาเรียนรู้สูตรนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม นี่เลยครับแม่สูตรครับผม เราก็ให้ดูหลักสิบบนนะครับแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับผม หลักสิบบนนะครับสเต็ปแรกนะครับผมให้ใช้หลักสิบบนบวกห้าคงที่ก่อนนะครับ แล้วก็มาวางไว้แบบนี้นะครับผม สเต็ปต่อไปเราก็ดึง หลักสิบบนมาวางไว้เลยนะครับแล้วก็หลักหน่วยบนมาวางไว้แบบนี้นะครับผม ทีนี้สเต็ปต่อไปเราก็นำทั้งสาม ตัวเลขทั้งสาม ตัวเลขนี้นะครับมาบวกร้อยพวงมาลัยนะครับผม ห้าบวกศูนย์ก็จะได้ห้านะครับ ศูนย์บวกห้าก็จะได้ห้า ห้าบวกห้าก็จะได้ศูนย์อันนี้คือ บวกร้อยพวงมาลัยนะครับผม สำหรับสูตรนี้ผมก็เคยนำเสนอเพื่อนๆมาแล้วช่วงหนึ่งนะครับ ก็มันสะดุดไปงวดหนึ่งนะครับงวดหนึ่งผมก็เลยหยุดเอาไว้ ไม่ได้นำเสนอเพื่อนๆอีกเลยวันนี้ มาลื้อดูสูตรเห็นว่ามันเดินต่อ ได้สองสามงวดนะครับผมก็นำมาเสนอเพื่อนๆต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก่อนที่เพื่อนๆจะนำข้อมูลไปใช้นะครับก็ให้ไปทำดูย้อนหลังกันก่อนนะครับว่ามันเดินดีไหม ควรจะใช้งานได้จริงไหมก็ลองไปทำดูก่อนนะครับผม ย้ำนะครับหลักสิบบนบวกห้าคงที่ก่อนนะครับผมก็มาวางไว้แบบนี้นะครับสเต็ปต่อไปเราก็ดึงหลักสิบบนมาวางไว้ หลักหน่วยบนมาวางไว้แบบนี้นะครับสเต็ปต่อไปเราก็บวกร้อยพวงมาลัยนะครับ ตามที่รูปภาพผมลงให้เลยนะครับบวกร้อยพวงมาลัยนะครับผมก็จะได้ศูนย์นะครับดับแต้มรวมสามตัวบนประจำงวดวันที่ สิบหกเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือแต้มศูนย์ คืออันนี้เลยนะครับผม อันนี้สถิตินะครับสี่สิบแปดงวดนะครับผม ดับผ่านสี่สิบหกงวดนะครับผม หลุดสองงวดนะครับสำหรับสูตรนี้หลุดสองงวดนะครับผม ทีนี้เราก็มาถึงสูตรพระเอกนะครับผมอันนี้ก็คือเลขดับแต้มรวม สามตัวบนนะครับประจำงวดวันที่ สิบหกเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูตรนี้ สถิติย้อนหลังนะครับเก้าสิบเก้างวดติดๆนะครับยังไม่หลุดนะครับผม ผมนำเสนอเพื่อนๆตามห้องกลุ่มหวยต่างๆหรือว่าช่องนี้นะครับ ก็เกินสิบงวดขึ้นนะครับยังไม่หลุดนะครับเกินสิบงวดขึ้น ที่เพื่อนๆได้เห็นได้รู้ ได้ผ่านตากันนะครับก็เกินสิบงวดขึ้นแล้วนะครับยัง ไม่หลุดนะครับประจำงวดวันที่สิบหกเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าสูตรนี้ให้ดับไว้อยู่ที่แต้ม หนึ่งนะครับแต้มหนึ่ง ก็กลัววันๆอยู่เหมือนกันนะครับว่าสูตรนี้ กลัวจะหลุดนะครับมันเดินยาวเหลือเกินนะครับผม เดินยาวเดินดีเหลือเกิน ถ้าชนเด่นเพื่อนๆก็คงเด่นเอาไว้นะครับสำหรับแต้มหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันเดินมามาก เดินมายาวมากเกินแล้วนะครับผม ก็รอแต่วันจะหลุดเท่านั้นนะครับสำหรับสูตรนี้ ก็ เตือนเพื่อนเอาไว้นะครับผมไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็คือเลขดับแต้มรวมสามตัวบน ประจำงวดวันที่ สิบหก เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหมือนกันนะครับผม สูตรนี้ให้ดับไว้อยู่ที่แต้มสี่นะครับผม แต้มสี่ ก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้าเข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวจนจบคลิป ถูกอกถูกใจยังไงฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงกันทุกคนนะครับผม ในวันที่ สิบหก เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับผม สำหรับวันนี้แล้วก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม